สวัสดีค่ะ พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรจ้า มื้อนี้มาเลาะนานะคะ พี่น้อง เอาปุ๋ยมาใส่ข้าว ปุ๋ยมาใส่ข้าวทางบ้านสาวแจ๋มเองนะคะ พี่น้อง ออกจากไร่ก็อยู่นาคือเก่าเหมือนเดิมนี่แหละพี่น้องนะคะ บ้านนี่แหละบ้านอีสานนะคะ บ้านคนอีสานนี่นะคะ ออนซอนข้าวเขาพี่น้องเบิ่งนะคะ ถืกน้ำนะคะ พี่น้อง หว่านปุ๋ยสะออนข้าวหลายนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งโซนทางนี้เบิ่งนะคะ นี่ก็แม่นหนองสระค่ะพี่น้อง สระใหญ่ อยู่นาสาวแจ๋มนี่แหละ สระข้าวสระเดิมสำหรับตั้งแต่รุ่นพ่อใหญ่เฒ่าแม่ใหญ่เฒ่าเพิ่นนะคะ ขุดไว้นะคะ พี่น้อง เป็นเด็กน้อยสาวแจ๋มก็ยังเห็นอยู่ค่ะ เพิ่นเอารถแทรกเตอร์สีเหลืองนะคะ มาดันดันดันขึ้นอยู่ แต่บัดนี้พอดีพ่อเพิ่นนะคะ หมวดพ่อแม่เพิ่นมาปรับ เอาแมคโครมาจกขึ้นอีกพี่น้อง นี่นะคะ ก็เลิกเติบอยู่ค่ะพี่น้อง สมัยตะกี้ก็ 3 เมตรก็คือถือว่าเลิกเติบอยู่นะคะ หนองบัวแดงค่ะ <laughs> ชมหนองบัวแดงค่ะ อันนี้ต้นสะเดาหวานค่ะพี่น้อง บ่แม่นหวานนั่นธรรมดาดอก เขาเอิ้นต้นสะเดาจืดนี่แหละ นี่นะคะ สะเดาจืดค่ะพี่น้องนะคะ ที่เคยปลูกไว้ตั้งแต่ พ.ศ. เท่าใดบุ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พุ้นล่ะ อันนา เข้าฮ่มแม่ลูก พี่มาอยู่ฮ่มสะเดานำยายพี่เร็วๆ ฝนตกรินค่ะพี่น้อง ฝนตกริน บรรยากาศฝนตกรินนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ โอ้ย อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นานี่ก็สำบายเด้พี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลยนะคะ นี่นะคะ อาศัยอยู่ฮ่มสะเดาค่ะพี่น้อง <laughs> สาวแจ๋มบ่ได้ออกนั่นนะคะ ฝนตกรินค่ะ นี่นะคะ บ้านทางนี้นะคะ ทางบ้านเฮานี่ก็ฝนดีคักค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เขียวขจีสดใส เอ้ย อ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง สาวแจ๋มเห็นแล้วก็อ่อนซ้อนหลายนะคะ ได้มีโอกาส อีกนาทุ่งหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่น นี่นาพี่น้องกัน นาเครือญาติกัน เพิ่นหว่านปุ๋ยติล่ะพี่น้อง เขียวเอเล่อยู่นี่นะคะ หว่านปุ๋ยใส่เขียวเอเล่เลยนะคะ นี่นะคะ ของสาวแจ๋มยังบ่ทันได้หว่านปุ๋ย ก็เลยบ่ทันได้เห็นปานใดค่ะพี่น้องนะคะ เออ มาให้แม่หน่อยลูก นี่นะคะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวแจ๋มแหน่ก็แล้วกันเด้อ เพื่อสิเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปก็แล้วกันค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย